สวัสดีครับ ผมบอยนะครับณัฐพล วลัยวิทย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหลักสูตรนะครับที่แนะนำทุกท่านเลยครับว่าต้องเรียนนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับใน business เรื่องของผู้รับเหมาที่ผมจัดนะครับใน Telecom Academy นะครับผมมองว่าในสิ่งที่เราสำคัญที่สุดในการทำงานนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับคือการบริหารธุรกิจนะครับหรือการจัดการธุรกิจนะครับตอนนี้ผมมีหลักสูตรตัวหนึ่งนะครับที่จะมาพัฒนาองค์กรของท่านนะครับ เป็นหลักสูตร Mini MBA นะครับซึ่งผม พอผมไปเรียน MBA มาผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมจะมาช่วยได้นะครับผมมองว่าตรงนี้เป็นปัจจัยหลักที่ผมจะมาย่อนะครับในเนื้อหา MBA ทั้งหมดนะครับให้มา matching นะครับกับธุรกิจของผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ ที่ลงคอร์สนี้นะครับ เราก็จะมีหลักสูตรต่างๆนะครับที่เรามาช่วยนะครับหนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกท่านนะครับทำ business plan แผนธุรกิจให้ได้ก่อนนะครับสองก็คือทำ business นะครับโมเดลของทุกตัวเองให้ได้นะครับ3ก็คือ ดูเรื่องของการทำบัญชีระดับธุรกิจในเล็กๆน้อยๆให้ได้นะครับ สี่ก็คือบริหารจัดการทีมงานนะครับให้ได้นะครับในคอร์สนะครับเราจะมีเวิร์กช็อปนะครับให้ทุกท่านนะครับในทุกคอร์สที่ผมสอนนะครับผมจะมีเวิร์กช็อปให้ปฏิบัตินะครับเวิร์กช็อปนี้จะช่วยให้ท่านปฏิบัติได้เลยนะครับทำได้เลยนะครับทำได้จริงก่อนออกไปนะครับถ้าไม่เป็นผมไม่เอาออกนะครับไม่ให้ออกนะครับไม่ให้จบนะครับแล้วเราจะมีกลุ่มไลน์นะครับเพื่อจะปรึกษาร่วมกันนะครับทำงานร่วมกันนะครับแก้ปัญหาร่วมกันนะครับอันนี้ผมในส่วนของผมเนี่ยนะครับก็จะดูในส่วนนี้ผมมี guest speaker เข้ามาช่วยด้วยนะครับคือพี่อนันต์นะครับพี่อนันต์จะเข้ามาพูดใน session วันที่2นะครับช่วงบ่ายนะครับเขาจะมาสื่อสารในเรื่องของการจัดการสื่อสารองค์กรนะครับการพัฒนาบุคลากรภายในองค์กรนะครับแล้วก็การทำ KPI ในองค์กรเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมและพี่อนันต์นะครับจะมาช่วยกันนะครับขอบคุณครับ